อ่ะวิธีการดูนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็คือเวลาที่เราเข้าไปดูแบบในการไลฟ์สดอะไรก็ตามที่ดูแล้วต้องการ follow นะคะ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือดูแพลตฟอร์มนั้นนะคะ ถ้าไม่ใช่ YouTube Facebook หรือว่าแพลตฟอร์มของอเมริกานะคะ ไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ในช่อง System นะคะ จะได้รู้เกี่ยวกับอเมริกาแล้วก็เกี่ยวกับจีนเบื้องต้นนะคะบล็อกเกอร์จีนจ้างคืออะไรดูโฟลเดอร์เอ่อ playlist จีนไปเลยนะคะ จะได้รู้ว่าเอ่อความ fake มันประมาณไหน ถ้าเกิดจะโดนหลอกในอินเทอร์เน็ตนะคะอ่ามันเป็นมายาวนานหลายสิบหลายด้านแล้วนะคะ ที่จะพยายามขยายอำนาจนะคะ แล้วก็ปกปิดความจริงต่างๆ ลองลองไปศึกษาดูว่างๆวันละชั่วโมงก็ได้นะคะอ่ะทีนี้นะคะ เราจะดูยังไงอ่ะหนึ่งงานนั้นที่เป็นไลฟ์สดเลยเนี่ยหนึ่งคือไม่มีลายเส้น แล้วก็ไม่ค่อยจะต้องมีความสามารถอะไร เช่นทางมักง่ายต่างๆอ่ะเช่นไม่ทำอะไรเลยในคลิป หรือว่าสอนแต่งหน้านิดๆหน่อยๆหรือว่าสอนแบบว่า เออเออเออไม่เอาเกมบังหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะสองต้องการ follow คือต้องการ follow แล้วเข้าไปเนี่ยดูจากคอมเมนต์ดูจากคนที่แบบคอด้วยกันหรืออะไรเงี้ยนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยไม่มีชื่อนามสกุลนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ หรือว่าหรือว่าใช้ผู้หญิงเป็นตัวนำนะคะ แล้วก็อาจจะพูดไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงหรืออะไรที่เป็นลักษณะของ sexual harassment อะอย่างเช่นแบบทำเสียงแบบอะไรก็ได้ที่ผิดปกติแบบอ้อยอ้อยเล่นไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ที่มันจะแบบแนวเนี้ย หรือว่าแบบว่าตีสนิทคุยเก่ง friendly แบบคุณลองไปดูสตรีมเมอร์ต่างชาตินะ บุคลิกเขาอะความไม่ล้ำเส้นอะความที่แบบเออเคารพในตัวคนอื่นแล้วเคารพในตัวเองอะเขาจะพูดจาอีกแบบหนึ่งแต่คนที่พยายาม friendly ผิดปกติอะก็คือคนที่หาผลประโยชน์ แล้วก็จะตีสนิทเพื่อผลประโยชน์ซึ่งการตีสนิทเนี่ย be friendly เนี่ยเป็นลักษณะของ love bombing นะเป็นการ manipulate อย่างหนึ่งของ narcissist เหมือนกันนะในในช่วงที่แบบว่าต้องการผลประโยชน์แล้วเพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นานอะไรเงี้ยนะและก็การแต่งตัวก็ถ้าเป็นไปได้เท่าที่จะทำได้ก็จะแต่งแบบถ้าคนนั้นคนนั้นแบบทำได้สามารถทำได้นะ ก็จะแต่งให้มันดูแบบแนวแบบเออ sexual harassment ที่สุดอะอ่ะแล้วก็น้ำเสียงแล้วก็การอ้างถึงอายุตัวเองเหมือนแบบว่าเดี๋ยวพรุ่งพอดีพรุ่งนี้แล้วพูดบ่อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูต้องไปเรียนอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นม สี่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแล้วก็มีผู้ชายอยู่ใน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 สายด้วยตลอดต้อง manipulate คนตลอด แล้วก็มีคอมเมนต์ feed เยอะๆที่แบบอวยๆอะไรเงี้ยนึกออกไหมมันจะไม่เหมือนบรรยากาศของสตรีมเมอร์ชื่อดังในประเทศไทยหลายๆคนนึกออกไหมมันจะไม่เหมือนเลย เพราะว่าเหล่านั้นเนี่ยสิ่งแวดล้อมเขาเนี่ยจะเหมือนกับของต่างชาติเลย คุณเข้าใจไหมคือมันจะมีความแบบเป็นปัจเจกชน ไม่ล้ำเส้น คนดูไม่ล้ำเส้นกันละกัน แล้วก็ไม่ดูดูแบบผิดปกติอะข้อต่อมานะคะ ก็คือมีมีแอปมีเว็บไซต์ที่แบบเหมือนจะอ้างอิง เหมือนจะมีโฆษณาขึ้นบ่อยๆ เหมือนจะแบบพยายามสร้างภาพสร้างเครดิตมากเลย ถ้าคุณได้เข้าใจบล็อกเกอร์จีนจ้างอะแอปทางจีนนะเหมือนแอป nimotvth ไทยเท่าที่หาข้อมูลของจีนนะคุณจะรู้เลยว่าเรื่องพวกนี้ทำมาหลายสิบปีมากแล้วนะ การพยายามที่ว่าเริ่มจากไม่มีต้นทุนอะไรไม่อะไรเลย แต่ว่าพยายามทำให้ดูเหมือนน่าเชื่อถือด้วยการอ้างอิงแบบแบรนด์นู่นนี่นั่นต่างๆ มาแปะมาว่ามีเว็บไซต์มีอะไรอย่างเงี้ยเนอะไหม แล้วก็มีโลโก้เอเจนซี่อะไรเงี้ยคือคือแทนที่จะเริ่มต้นจากทำอะไรด้วยตัวเอง แต่เริ่มต้นจากการเล่นการเมืองก่อนเลยเนอะไหมแล้วก็ยิ่งถ้าแบบไม่ได้ค่อยได้เรียนหนังสือ หรือว่า เอ่อพูดไทยไม่ชัดเป็นต่างด้าว หรือว่าเป็นต่างจังหวัดหน้าตาน่ากลัวมากหรืออะไรเงี้ย ที่ดูเหมือนคนที่แบบไม่มีทางไปอะไรเงี้ยแบบแบบเหลือขอทำได้ทุกอย่างอะไรแบบเหมือนประมาณเนี้ยแล้วจับมาใช้ตะกร้าล้างน้ำแล้วก็ให้อยู่ในทรงที่แบบ เอาเป็นว่าถือว่าเป็นผู้หญิง แล้วโกหกเก่งไหมหัวหัวเราะร้องไห้เก่งไหมตีสนิทเก่งไหมจบ คุณพอเข้าใจประเด็นนะ ที่จะพูดเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีลูกก็จะให้ลูกดู ถ้าเกิดว่ามีพี่สาวน้องสาวเป็นญาติก็จะให้ดู หรือพี่ชายน้องชายผู้ชายนี่ก็น่าห่วงมากนะคะ ไม่แพ้กันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขา เป็นเด็กเนิร์ดหรือเป็นคนมีความรู้แล้วเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยอ่ะเขาก็ต้องเป็นเหยื่อไม่มากก็น้อยอ่ะคุณเข้าใจไหมอ่ะนี่เรามาพูดถึงแนวทางป้องกันนะ วิธีการดู แล้วก็สามสี่ห้าหกก็คือในขณะที่ไลฟ์สดเนี่ย ไม่ได้มีใครถามหรือว่าอะไรเลยหรือเป็นคอมเมนต์ของ Flying Monkey กับ Enabler ปั้นประเด็นขึ้นมา แล้วก็ให้คนนี้ตีชงอ่ะ ให้ให้ให้คนที่เป็นแบบสแกมสแกมเกม covert narcissist เนี่ย ชงนู่นนี่นั่นไปเรื่อยเปื่อย แบบว่าอะไรก็ได้ให้ดูให้ประเด็นรวมว่าตัวเองน่าสงสาร แล้วต้องการการ support ท้อแท้สิ้นหวังพอดีวันนี้พ่อตายพอดีวันนี้ป่วยป่วยจังเลยวันนี้อะไรเงี้ย ออกไปเลยนะคะ รีบ unfollow เลยนะคะ ถ้าคุณอยากจะแพงใน mindset อยากจะแพงในหนทางที่เหลือต่อในชีวิตของคุณกับครอบครัวนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะเป็นทรงแบบ แนวต่อมานะคะ แนวต่อมาก็คือ จะมีคนที่เปย์วนๆซ้ำๆที่มันเป็น Flying Flying Monkey Enabler อะไรเงี้ย โดยเฉพาะนะคะ ถ้ามันไม่ใช่เงินสดนะคะ ที่เปย์กันลับหลังอ่ะ คุณเข้าใจไหม แต่ว่าเป็นแอปพลิเคชันหรืออะไรก็ตาม ที่มี rate ขึ้นว่าติด top หนึ่งถึงสิบคือคนนี้ในแอปนั้นเท่านั้นชนิโมทีวีไทยเนี่ย แล้วแบบต้องต้องเปย์แล้วต้องต้องเห็นต้องได้หน้า ต้องได้ผลประโยชน์ร่วมกันเล่นการเมืองร่วมกันหนักๆอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือออกเลยนะคะ มันไม่ใช่ มันไม่ มันเป็นการทำธุรกิจสกปรก มันเป็นการทำธุรกิจที่แบบ ปั้นหน้าเน้นหน้าไม่ได้เน้นอะไรเลยนะคะ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ต่อกันอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ หรือว่ามาด้วยเจตนาแบบนี้เป็นหลักเลยนะคะ ข้อต่อมานะคะ ก็คือ เอ่อน้องๆที่เล่นด้วยหรืออยู่ได้ หรือว่าไม่ได้เปย์หรือว่าไม่ได้แบบชงอ่ะที่เป็น Flying Monkey แบบผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยนะคะ จะมีลักษณะ toxic นะคะ ได้ดังต่อไปนี้นะคะ เป็นการเม้นแบบ ใช้คำหยาบนะคะ หรือว่าใช้คำแบบ ประมาณประมาณแบบ เด็กมีปัญหาประมาณแบบว่า โอ๊ย กูเบื่อว่ะ เมื่อกี้กูก็เต็มที่แล้ว กูแม่งแพ้อีกแล้ว เออพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแล้วแม่งเช็ดโดอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าเม้นออกมาแล้วแบบ แล้วแล้วทางช่องก็คือเอาทุกคน เหมือนแบบ เพราะnarcissist จะดึงข้อเสียๆของคนให้อยู่ แล้วก็ให้รู้สึกละอายในข้อดี เช่นเป็นเด็กดีไปเรียนก็จะกัดจิกหรืออะไรเงี้ย ให้เข้ากลุ่มอะไรเงี้ย ถ้าเน้นให้เข้ากลุ่มให้ follow พูดอยู่อย่างนั้นอ่ะ ใช่ค่ะ ออกมาเลยค่ะ แล้วก็แล้วก็เด็กเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีเด็กเยอะๆที่แบบเม้นแบบว่า เม้นแบบว่าเหมือนเป็นลักษณะพรรคพวกเดียวกันอะแล้วแบบว่าโอ๊ยฝั่งนู้นไอ้คนนั้นแม่งไก่ว่ะอ่อนมากเลยแบบ ดูดิ skin ก็ไม่มีจนนะแบบ แล้วก็แล้วก็รู้สึกขบขันกันรู้สึกแบบรู้สึกดีที่ได้กดคนอื่น ที่เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วอยู่ทีมฝั่งนู้นอะไรเงี้ย หรือว่าแม้กระทั่งคนที่มาเล่นด้วยกันใน stream ที่มาใหม่แล้วแบบเขาเล่นไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยนะคะ รวมถึงต่อมาข้อต่อมาก็คือว่าสังเกตค่ะ ว่าคนเหล่านี้ covert narcissist เนี่ยจะรับเฉพาะคนที่เหมือนรวย หรือว่ามี rank สูงๆในเกมมีผลประโยชน์ที่สามารถเอาได้ชัดเจนนะคะ จะไม่ยอมเสียเวลา stream เพื่อเล่นกับคนที่แบบอยู่ rank bronze แล้วเล่นด้วยกันแค่สองคนทั้งวันโดยที่ไม่มีคนดูแล้วก็ยอมเล่นอะไรเงี้ยไม่เพราะว่าเขาไม่ได้ประเด็นเขาไม่ได้รักเกม ประเด็นเขาไม่ได้รักงานที่เขาทำเขาไม่ได้จริงใจอย่างงานที่เขาทำเขามาเพื่ออะไรอ่ะเป็นห้องอะไรก็ได้ค่ะห้องไหนก็ได้ในเกมอะไรก็ได้ค่ะ ที่สามารถหาจำนวนคนได้เยอะที่สุด แล้วก็บอกเออเข้ามาเยอะๆเลย ใครเข้าไม่ทันเตะออกนะ คือไม่เคารพคนอื่นอ่ะ คือต้องจ่ายถึงจะเคารพอะไรเงี้ยเออต้องเลือกปฏิบัติ เออเป็นความสัมพันธ์แนวดิ่งอ่ะ แบบว่ามีข้างบนคือเลียข้างล่างคือแบบต้องต้องมีดีถึงจะเอามาใช้ประโยชน์อะไรเงี้ย อันนี้ก็ตัดออกเลยนะคะ อ่ะ ต่อมาคือการตั้งหัวข้อการแจกวอลนู่นนี่นั่นไปตามในหนังสือที่ชื่อว่า เสียดายคนตายไม่ได้อ่านนะคะ ก็จะพูดถึงการให้ทานที่เป็นทานร้อน ก็คือให้เพื่อผลประโยชน์ซ้อนต่อนะคะ การให้ wallet ตลอดเวลาหรือว่าอ้างอะไรมาเพื่อแลกกับ follow อะไรอะไรพวกเนี้ย แต่ทำเป็นแบบเป็นประจำอะไรเงี้ย แล้วก็มี Flying เอ่อ enabler ที่คอยแบบอย่างเงี้ยประจำแล้วก็ได้หน้าด้วยแล้วก็จะคอยอวยว่าแบบเนี่ยพี่คนเนี้ยให้มาพันหนึ่งก็เลยมาแจกวอลแบบแล้วก็พูดซ้ำซ้ำซ้ำให้แบบว่าอาหารเชิงบวกนะคะ กันไปกันมากันไปกันมาแบบนี้นะคะ โดยที่ไม่ได้แบบโฟกัสที่ว่าเกมมันสนุกแล้วก็อยากมาเล่นเกมอ่ะ เหมือนอย่างที่บอกว่าอย่างช่องดังๆ หรือมีชื่อเสียงทั้งเมืองไทยเมืองนอกเนี่ยเขาก็ไม่ทำแบบนี้กันเลยนึกออกไหมคุณ อืมนะคะ แล้วก็ถ้าจะมีอีกก็จะเป็นเรื่องของการไปที่อื่นค่ะ ถ้าเกิดคุณพอจะจำได้นะคะ Flying Monkey Enabler แล้วก็ตัวของ Covert Narcissist หรือหัวหน้าแก๊งขู่ฆ่าอะไรพวกเนี้ย หรือสังกัดที่มีโลโก้เอเจนซี่หรือแอปพลิเคชันนั้นก็ตามนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณเห็นเขาไม่ได้อยู่ในช่องของเขาในที่ของเขาคนพวกนี้ทั้งหมดเลยนะคะ หรือแอปพลิเคชันเนี่ย พยายามจะแชร์ไปที่แพลตฟอร์มอื่น แอปพลิเคชันนะ มีลิงก์มีโฆษณาอะไรต่างๆ ที่พยายามจะทำพันธนาการนะคะ พันธนาการให้เหมือนทรงลูกโซ่ให้คุณไม่ได้แค่แบบออกไปง่ายๆอ่ะ ต้องมีการตามไปในกลุ่มปิด ถ้าร่วมกิจกรรมต้องไลค์ Discord เราที่อะไรอย่างเงี้ย พันธนาการคุณไว้อะให้มากที่สุดอะอันเนี้ยออกมานะคะ นะคะ รวมถึงการอ้างว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นแฟนเป็นพ่อเป็นแม่นะมาอยู่ในไลฟ์ด้วยแล้วก็ช่วยไลฟ์เพจลูกสาวหน่อยช่วยแบบว่าเนี่ย tactic ที่คนแบบว่าจะตกหลุมได้ง่ายมากเลยแบบดูเหมือนแบบ covert narcissist ดูเป็นไงคะเป็นคนดีอบอุ่นอะไรเงี้ยคือคุณต้องตัด องค์ประกอบพวกนี้ออกไปให้หมดเลยอะแล้วดูว่าคืออยู่มาทำอะไร มาเล่นเกมให้ดูไม่ใช่หรอการ stream เกมต่อให้มีคนดูไม่ดูคุณก็ต้องชอบเล่นเกมแล้วก็มีความสุขที่ทำไม่ใช่หรอคุณนึกออกไหมแล้วก็มีการประกาศโฆษณาต่างๆนานาอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีเยอะในแอปนั้นหรือว่าอะไรเงี้ย มีส่งว่าร่วมมือกับ narcissist พวก scam พวกนี้เพราะฉะนั้นคุณลองหาทางติดต่อที่เป็นชื่อนามสกุลคนจริงๆนะแล้วถามไปว่าโฆษณานี้มีถึงวันที่เท่าไหร่แล้วก็แล้วก็คนนี้ได้รับรางวัลเนื่องในวันไหนทำอะไรถึงได้รับรางวัลแล้วช่องอื่นมีคนได้รับไหมนอกจากคนกลุ่มเนี้ยสามสี่คนนี้หรืออะไรเงี้ย คุณต้องแบบว่าเสาะหาข้อมูลที่เป็นความจริงเพื่อมาพิจารณาว่าตรงนี้มันมีความเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนเพื่อที่คุณจะได้แบบถ้าคุณจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นนะคะคุณก็จำเป็นที่จะต้องรู้ว่าสิ่งแวดล้อมนั้นปลอดภัยไหมเหมือนคุณจะกินน้ำคุณต้องรู้ว่าน้ำเนี้ยผสมอะไรไหมเออต้องซื้อน้ำแบบอันไหนอันนี้ซื้อร้านนี้เคยมีคนเกิดอะไรขึ้นไหมอย่างเงี้ยนึกออกไหมแถวในย่านแถวบ้านคุณน่ะที่คุณไปทุกวันอะไรเงี้ยอ่ะ นะคะ แล้วก็ อย่า follow คนที่บอกว่าเก็บยอด อย่า follow คนที่บอกว่าวันนี้ต้องทำให้ถึงเท่านั้นเท่านี้วันนี้ขอหน่อยขอเหอะขอร้องแหละฉันต้องถึงเท่านั้นเท่านี้ขอเหอะแบมืออ่ะเขาเรียกว่า เอ่อถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ taker อ่ะคนที่มีแต่จะเอาหรือว่าคำพูดเขาก็คือหมายความว่าก็คือขอคนอื่นกินแหละนะคะแล้วเอาอาชีพอะไรก็ได้มาบังคือไม่ทำอะไรเลยก็ได้หรือว่าเอาอาชีพเกมมาบังก็ได้คุณลองนึกภาพนะคะว่า ถ้าเกิดว่าคุณไปตามถนนอย่างเงี้ย คนในเน็ตเนี่ยก็คือคนที่คุณไม่รู้จักเลยนะถูกไหมที่ไหนเห็นหน้าเนี่ยไม่รู้จักชื่อนามสกุลไม่รู้จักอะไรเลยนะหัวนอนปลายเท้าถูกไหมขนาดมีแฟนเนี่ยยังจะต้องแบบ เขายังจะต้องแบบคบทางไกลให้ต้องแบบเออรู้จักหัวนอนปลายเท้ารู้จักเขาดีหรือยังอะไรเงี้ยนึกออกไหมหรือว่าแม้กระทั่งแฟนหรืออะไรเงี้ยขอเงินเราอย่างเงี้ยขอเลยหรือยืมอย่างเงี้ยเวลาเราบอกผู้ใหญ่หรือว่านู่นนี่นั่นเขายังเขายังเอ๊ะเลยว่าเอ๊ะจะให้คบต่อดีไหมหรือว่ามาเพื่อเงินนี่ขนาดในฐานะแฟนนะนึกออกไหมแต่เนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้นะคะอย่าลืมนะคะว่า narcissist ในอินเทอร์เน็ตใครก็ไม่รู้เลยนะ ใครก็ไม่คุณไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยนะแล้วคุณลองนึกดูว่าถ้าเปรียบเทียบกันนะคะ สมมติว่าคุณไปที่ป้ายรถเมล์นะคะออกไปเนี่ยคุณก็ไม่รู้จักใครเลยใช่ไหมแล้วมีคนมาสะกิดคุณอะบอกว่าช่วยยอดหน่อยแบบต้องช่วยยอดแล้วไปกดไลค์เพจเราได้ไหมเราเราแบบไม่ได้ขายอะไรละเพจเราแบบมีรูปรูปเราลงเยอะๆลงทุกวันเลยแบบช่วยไลค์เพจเราได้ไหมอะ แล้วก็แบบอาจจะเอาคุณแม่มาด้วยอย่างเงี้ยแบบเนี่ยคุณแม่พูดให้หน่อยเออหนูหนูหนูช่วยไลค์ลูกป้าได้ไหมช่วยไป follow เพจได้ไหมอะไรเดี๋ยวไว้เราจะแจกวอลบ้างนะอะไรเงี้ยหรือว่าเออพูดตรงๆเลยว่าเนี่ยน้องเหนื่อยมากเลยดีเดินเข้ามาหาคุณนะไม่รู้จักกันนะ เนี่ยน้องเหนื่อยมากเลยน้องแบบเนี่ยแบบอยู่ปีหนึ่งแบบเนี่ยยังไม่ได้จ่ายค่าหอเลยไม่มีค่าไฟแล้วไม่งั้นไม่ได้มา stream แน่เลยหนูมี stream ที่อื่นได้นะอะไรเงี้ยพี่ลองกด follow ดูสิแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในนั้นนะอะไรเงี้ยคุณลองคิดดูว่าโรคจิตไหมคือแบบว่า มันใช่เรื่องเหรอมันมันน่าจะแบบคุณน่าจะเมนได้ซ้ำว่าเออแบบทำอะไรอะเนื้อไหม คนอื่นที่เขาให้ความรู้อะค่ะที่เขาเป็นแพทย์หรือเป็นอะไรเงี้ยเขาให้ความรู้ฟรีอย่างเงี้ยถ้าเขาคิดเงินเขาก็คิดหลักร้อยนะประสบประสบการณ์อยู่ต่างประเทศแบบเยอะแยะมากมายคือเขายังแทบจะไม่อยากคิดเงินเลยดาวใน Facebook เนี่ยคนพูดตั้งเท่าไหร่เขาก็บอกว่าเขาไม่ต้องการอะไรโฆษณาใน YouTube เงี้ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ต้องการให้มันมาคั่นเพราะว่าคนที่มาฟังเนี่ยเป็นทุกข์ทั้งนั้นเขาอยากจะช่วยคนคุณนึกออกไหมนี่คือคนปกติ คนปกติที่แบบเออมาดีอะแล้วคน follow อะคุณนึกออกไหมอืม แต่นี่แบบทำไมอะในเมื่อคุณก็ไม่ได้มือเท้าหัก คุณก็ไม่ได้พิการหรือว่าแบบเป็นออทิสติกหรืออะไรเงี้ยแล้วทำไมคุณจะต้องมาขอค่าน้ำค่าไฟขอขอโน่นนี่ด้วยการอ้างแค่คำว่า tactic ว่าเป็นผู้หญิงนะคะนี่คือเหตุผลที่อาชญากรหลายสายถึงได้ใช้ผู้หญิงนะคะในการเป็นสื่อกลางในการว่าเออผู้หญิงอ่อนแอผู้หญิงไม่น่าจะเป็นโจรหรือว่าเป็นว่าที่ฆาตกรหรือผู้หญิงไม่น่าจะฆ่าผู้ชายหรอกหรืออะไรเงี้ยคุณนึกออกไหม พอพอพอเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะก็ให้คุณได้นึกถึงตัวนี้แล้วคุณคิดย้อนกลับไปนะว่าที่คุณมาอยู่หรือมาเจอเรื่องพวกเนี้ย คุณไม่มีเป้าหมายชีวิตที่โฟกัสหรือเปล่าคุณถึงได้มาอยู่ในวนเข้าไปอยู่บังเอิญเขาได้เข้าไปอยู่ในวงโคจรของ narcissist เหล่านี้นะ แล้วประเด็นก็คือว่าสมมติว่ามาขอให้คุณช่วยยอดร้อยสองร้อยสามร้อยโดยที่ไม่ใช่เป็นเงินสดที่โอนให้ได้หลังไมค์อ่ะยิ่งแบบว่าขึ้นหน้าให้คุณโชว์หน้าว่าคนนี้เป็นแบบ top ของช่องนี้อย่างเงี้ยคุณไม่ต้องเลยนะแสดงว่าคุณต้องมีอะไรที่คุณต้องจัดการกับตัวเองนะนะเป็นสถานการณ์ที่คุณต้องไปพบจิตแพทย์แล้วนะคุณอาจจะ self-esteem ต่ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณถึงได้ต้องการ invalidation จากสิ่งเหล่านี้จากคนที่ไม่รู้จักกันเลยอะนึกออกไหมคุณสามารถที่จะมั่นใจในตัวเองได้อะ เคารพตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินให้ใครแล้วคุณก็คิดดูดีๆว่าคนที่สำคัญแล้วก็รักคุณเนี่ยถ้ามีเนี่ยถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเลยอาจจะเจอสักวันหนึ่งแต่ถ้าไม่แต่ถ้าถ้ามีเนี่ยคุณได้เวลาใครใครอย่างเงี้ยหรือป้าข้างบ้านรู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีนะบางทีเขาบอกว่าซื้อทิชชู่ให้หน่อยซื้อเออผ่อนค่างวดค่าไฟให้ป้ารอบนึงได้ไหมไม่งั้นป้าไม่ได้เล่นเน็ตเลยอะต้องติดต่อลูกอะไรเงี้ยคุณช่วยเขาหรือเปล่าล่ะคุณอะไรหรือเปล่าล่ะแต่นี่เป็นใครก็ไม่รู้อะและแค่สวมสวมเอ่อ trump card ว่าเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นก็คงจะดูแบบว่าเหมือนจะไม่ผิดอะไรเงี้ยแต่บอกเลยนะคะแล้วก็บอกเลยว่าผู้หญิงที่เป็นแบบนี้ต่อให้เป็น narcissist ไม่เป็น narcissist คุณเลิกทำนะคะถ้าคุณจะทำอะไรออนไลน์อ่ะงั้นมันส่งผล impact ต่อเด็กต่อสังคมต่ออะไรเงี้ยด้วยด้วยด้วยแค่เรื่องเนี้ยโดยเฉพาะว่า ถ้าไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีในการในการเรียนหนังสือในการแบบบุคลิกดีหรือว่ามีอะไรเลยในตัวเองเนี่ย นี่ไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยเนี่ยคุณต้องยิ่งพัฒนาตัวเองนะไม่ใช่รีบดีแต่ว่าเฮ้ยออกมาก่อน กอบโกยฉันจะต้องเอาจากทุกคนให้ได้โดยที่แบบ ดีแล้วเดี๋ยวจะอ้างเรื่องนี้แหละเรื่องที่ใช้การ์ดเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละในการหลอกล่อแล้วก็คิดหาทางอย่างงู้นอย่างนี้ที่จะหาทางลัดให้กับชีวิตอะนะคะมันไม่ยั่งยืนหรอกค่ะวันหนึ่งความก็ต้องแตกวันหนึ่งการที่คุณคิดไม่ดีมันอาจจะ หนึ่งจากเรื่องที่คิดไม่ดีหนึ่งเนี่ยมันจะต่อไปที่เรื่องที่สองคุณสังเกตไหมศีลห้า จากเริ่มจากแค่กินเหล้าก่อน สุดท้ายกลายเป็นคนยังไงกลายเป็นคนโกหกกลายเป็นคนนอกใจเพราะว่าสติไม่มีเวลากินเหล้าบางทีก็ต้องโกหกว่าไม่ได้ไปกินแค่ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยหรือคนที่ชอบแบบนอกใจอย่างเงี้ยสุดท้ายต้องเป็นคนไงเป็นคนโกหกด้วยหรือบางคนแกล้งทำว่ารวย สุดท้ายเป็นไงก็ต้องฆ่าปิดปากพ่อแม่เพราะว่าอ้างกับเพื่อนว่ารวยมากแต่แต่แบบว่าเงินหมดแล้วก็ต้องเอาบัตรเครดิตพ่อแม่ไปไว้คราวหลังจะเอาลองเอาคดีมาแปะให้ได้ศึกษากันนะคะ เนี่ยที่คดีที่พูดไปแต่ละอันเนี่ยเป็นสิบสิบเคสเลยนะที่เป็นคดีในทรงแบบเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการยอมรับความจริงนะคะ ตอนนี้ทุกคนต้องมายอมรับความจริงก่อนนะว่าเรื่องนี้มันมีจริงแล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็ต้องดูยังไงนะเป็นประโยชน์มากเลยนะ ถ้าเกิดว่ามีคนทำคลิปอย่างนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยนาโอมินก็แบบ จะได้ส่งให้เขาดูเลยนะคะเนี่ย ให้แบบให้ให้ให้พ่อให้แม่ดูเลยอะนึกออกไหม อืมให้แบบให้แบบหลานให้ให้ใครดูเลยอะนะคะจะได้เข้าใจนะคะจะได้ไม่ต้องมาอยู่ในวังวนแบบเนี้ยนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะเท่าที่ว่า อี พี นี้จะมีนะคะ ก็คือ คุณเลิกคิดว่าปัญหาเป็นเรื่องเล็กค่ะ เลิกเลิกคิดว่า narcissist เนี่ยเป็นแบบแค่ แค่แหมมันก็แค่คนเกรียนไหม แหมมันไม่ใช่ค่ะคนเกรียนแบบสร้างสรรค์น่ารักทำให้ทุกคนยิ้มได้มีเยอะแยะค่ะแต่อย่างเงี้ยมันคือเจตนาวางแผนลักษณะ narcissist คือเจตนาวางแผนล่อลวงหาผลประโยชน์ก็คือสายโจรสายว่าที่ฆาตกรอาชญากรนะคะมันไม่ใช่แค่เกรียนการที่คุณประเมินอะไรต่ำไปแม้แต่ในเกมและชีวิตจริงอ่ะคุณรู้นี่ว่าถ้าคุณประเมินอะไรที่ต่ำกว่าความเป็นจริงอ่ะคุณอาจจะบ้านหลุดบ้านหลุดมือรถหลุดมือแฟนหลุดมือนึกออกไหมประเมินแล้วประมาทเกินความเป็นจริงอ่ะนึกออกไหม อืมเพราะฉะนั้นน่ะ มันไม่ใช่แค่นั้นค่ะลองไปดูว่าป๊อกเกอร์จินจ้างคืออะไรนะคะดูหลักฐานดูวิจัยดูตั้งแต่ประวัติศาสตร์ดูตั้งแต่สงครามโลกเลยดูไปค่ะว่ามนุษย์เป็นยังไงนะคะแล้วคุณน่ะที่พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ย ให้คุณได้หาจุดที่คุณจะยืนแล้วแพงที่จะ ออกมาช่วยสังคมช่วยครอบครัวของคุณช่วยตัวเองให้แบบ อยู่ยืนอยู่ในจุดไหนและที่จุดไหนของโลกใบนี้ของจักรวาลนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วดีต่อใจต่อใจตัวตัวคุณแล้วก็ต่อคนรอบข้างนะคะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย เออเก็ตเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องทั่วไปเป็นมากี่ยุคกี่สมัยแล้วก็ตามนะคะนะคะก็เรื่องลูปนี้แค่เหยื่อเปลี่ยนเป็นนาง A B C D E นะคะโอเคค่ะหวังว่าคนที่เจอโดยตรงนะคะหรือว่าคนที่คุณรักนะคะมีทรงว่าจะเจอเรื่องแบบนี้เนี่ยก็ขอให้เริ่มเอ๊ะแล้วก็หรือยังไม่เคยเจอนะคะ จำแล้วเข้าใจไว้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยววันหนึ่งคุณเจอคุณก็จะได้ get เนาะโอเคค่ะ แล้วใครมี information อะไรก็ส่งมาได้เลยนะคะ แบบว่าช่วยกันทำ information เนาะเพราะว่าสังคมและจักรวาลต้องร่วมด้วยช่วยเหลือกัน มันไม่มีใครที่ทำเรื่องเดียวแล้วจะช่วยใครได้ อย่างเช่นเรื่องเอ่อ แอล จี บี ที เรื่องเกย์เรื่องอะไรเงี้ย คนคนเดียวไม่สามารถทำให้คนยอมรับเกย์ได้นะคะ คนคนเดียวไม่สามารถทำให้ออกกฎหมายการฆ่าเกย์อะไรเงี้ยได้นึกออกไหมมันก็ต้องแบบค่อยๆกระดึบไปทีละส่วนด้วยกันนะคะ แล้วเห็นผลลัพธ์สุดท้ายที่เปลี่ยนแปลงนะคะ โอเค ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็พยายามจะพูดให้สั้นที่สุดแล้วในหัวข้อนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าเออจะจะค่อนข้างครอบคลุมนะคะ แต่ครบไหมอาจจะยังไม่ครบนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ